บริษัทขุนเดชยนตการจำกัด เป็นองค์กรประกอบธุรกิจการให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสอง โดยมีผู้ก่อตั้งและบริหารร่วมกันสองท่านคือ คุณนงลักษณ์อภิรักษ์ศักดิ์ชัยกูล และคุณเอกเลิกอภิรักษ์ศักดิ์ชัยกูล ซึ่งทั้งสองท่านมีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายรถยนต์มือสองมาอย่างยาวนาน บริษัทขุนเดชยนตการจำกัด มีทั้งหมด ห้า สาขาด้วยกัน โดยมีรายละเอียดดังนี้ สาขาที่หนึ่ง สาขาโค้งวิไล ในช่วงเริ่มต้นของกิจการ บริษัทขุนเดชยนตการจำกัด ได้มุ่งเน้นการซื้อขายรถยนต์มือสอง ประเภทรถกระบะเป็นส่วนมาก เนื่องจากการตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้า ในเขตพื้นที่เกษตรกรรม สาขาแรกของบริษัทขุนเดชยนตการจำกัด คือสาขาโค้งวิไล ตั้งอยู่ที่ ห้าสองเจ็ดทับเจ็ด หมู่ สิบสาม ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สาขาที่สอง สาขาสลกบาท หลังจากที่ธุรกิจได้รับการยอมรับจากกลุ่มลูกค้า จึงตัดสินใจเปิดสาขาที่สอง สาขาสลกบาท ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน ตั้งอยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าเก้า และ หนึ่งห้าเก้าเก้าทับหนึ่งถึงสอง หมู่หนึ่ง ตำบลสลกบาท อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อรองรับให้เพียงพอต่อจำนวนลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นตามลำดับ มีพื้นที่ในการจัดสินค้าให้ลูกค้าได้เลือกชมได้มากถึง สองร้อย คัน และมีรถหลากหลายประเภทมากขึ้น ทั้งรถเก๋ง รถกระบะสองประตู รถกระบะสี่ประตู และรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง ในราคาที่เหมาะสม แต่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพ สาขาที่สาม สาขากำแพงเพชร เส้นลำมะโกก หลังจากที่ได้ทำการเปิดตัวสาขาที่สองไปได้ไม่นาน ต่างก็มีกระแสจากกลุ่มลูกค้าที่ใช้บริการ กล่าวถึงคุณภาพ มาตรฐานรถยนต์มือสอง ที่ขุนเดชยนตการสรรหาและส่งมอบให้กับลูกค้ามากกว่า หนึ่งพัน รายต่อปี เพื่อให้การดูแลกลุ่มลูกค้าเป็นไปอย่างทั่วถึงในจังหวัดกำแพงเพชร บริษัทจึงตัดสินใจเปิดสาขาที่สาม สาขาลำมะโกก ตั้งอยู่ที่ เก้าทับสองเก้า หมู่หก ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สาขาที่สี่ สาขากำแพงเพชร เส้นนครชุม ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ทำการขยายสาขาในจังหวัดกำแพงเพชรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสาขาเป็นสาขาที่สี่ คือสาขานครชุม ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบห้า หมู่ สิบสาม ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สาขาที่ห้า สาขาอุทัยธานี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ขยายฐานบริการลูกค้าเพิ่มในจังหวัดอุทัยธานี โดยเปิดให้บริการสาขาที่ห้า สาขาอุทัยธานี ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสี่สอง หมู่ ห้า ตำบลน้ำซึม อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทั้งห้าสาขาเปิดให้บริการทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา บริษัทขุนเดชยนตรการจำกัด มุ่งมั่นสร้างมาตรฐานรถยนต์ใช้แล้วที่มีคุณภาพ บริการที่สร้างความประทับใจด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ โดยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทีมงานมืออาชีพ